คุณลุงคะลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีนี่จะต้องเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
มันต้องขาใหญ่หัวโหนก
ค่ะ
กระดานเขาใหญ่ๆ
หัวโตกระดานเขาใหญ่แล้วก็
กระดานเขาใหญ่ลำตัวยาวๆธรรมชาติควายไทยเรามันต้องหางเขินหางสูงหน่อยไม่หางไม่ลากดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมคอกควายลุงกอบอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ได้
ซึ่งตั้งอยู่ที่ไหนคะลุงกอบบ้าน
บ้านทุ่มพวงหมู่ 4ตำบลหนองยะดา
อำเภอ
อำเภอทับทัน
จังหวัดอุทัยนะ
จังหวัดอุทัยธานีนี่เนี่ย
นี่นะคะ คุณแม่ก็มาอยู่พื้นที่อำเภอทับทันเหมือนเดิมนะคะ ที่จังหวัดอุทัยนะคะ เป็นบ้านหนองยายดา
หนองยะดาตำบลหนองยะดาหมู่
หมู่ 4 นะ
4 บ้านทุ่งพวง
ดาวนี่กี่ปีแล้วคะคุณลุง
5 ขวบเนี่ย
5 ขวบ
5 ปี
โอ้เขาก็ยังโตได้อีกตั้ง 2-3 ปี
ยังโตได้ฟันอยู่ข้างเล่มลูกน่ะ
โอ้อย่าง
ยังไม่หักอ่ะ
นี้เขาก็เท่ากับว่าเขาก็ต้องโตตัวใหญ่ขึ้น
ต้องโตไปอีกต้องโตไปอีก
อันนี้คุณลุงนี่เก็บมาเป็นพ่อพันธุ์ของเรานี่กี่ปีแล้วคะตัวนี้ดาว
ตัว นี้5 ปีแล้ว
5 ปี
5 ปีย่างเขา6 ปีเนี้ย
อันนี้นะคะก็คือเป็นพ่อพันธุ์ของคุณลุงเลยใช่ไหมคะตัวนี้
พ่อพันธุ์เนี่ยที่ได้ลูก
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ คุณลุงตอนนั้นที่
ชื่อดาวลูก
ชื่อดาว ตอนนั้นที่หนูมาก็มีอยู่แล้วเนาะตัวนี้
มีตัวนี้เนี่ยยังมันยังเล็กยังรุ่นอยู่ตอนนั้นนะ
แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนเขาโตตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ตัวใหญ่
คุณลุงได้เคยวัดจากปีที่แล้วไหมคะหรือว่ายังไม่ได้มีการวัดเพิ่มเลย
ไม่ค่อยได้วัดลูกบอกกงเนี่ยเราก็เก่งๆเห็นลูกชายมาวัดทิ้งมันวัดได้160 สูงนะ 160 160 กว่าว่างั้นแต่ผมก็ไม่ได้ดูมันกว่าเท่าไหร่
โอ้ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
63 64อะไรเนี่ย
ดาวนี่คือได้มาจาก พ่อ
จากแม่พันธุ์เนี่ยจากพ่อพันธุ์มันของดาวซีพี
แม่พันธุ์ก็คือเป็นข้อของเรา
แม่พันธุ์ในคอกนี่เนี่ย
ก็คือลุงผสมน้ำเชื้อของดาวซีพีมาจน
ผสมไม่ตัวที่ลูกเขาผสมเทียมมาแต่เอามาผสมจริง ไม่ได้เอาน้ำเชื้อมัน ไม่ได้เอาหลอดนะเอาลูกตัวที่เขาผสมมาแล้วเอามาทับอีกทีนึง
อ๋อลูกที่ผสมดาวมาแล้วแล้วมาทับ
ลูกไหน
กับคอกฝูงของเราอีกทีหนึ่ง
ดาว
อ๋อ ก็เท่ากับว่าเขาก็เป็นทายาทของพวกดาวซีพี
ทายาทดาวทีพีเนี่ย
ดูนะคะดู
มันน้ำเชื้อของพันธุ์ดาวทีพีเนี่ย
สังเกตได้นะคะดาวซีพี คือลำตัวเขาจะยาว
ตัวจะยาวหางเขิน
ลำตัว ใช่ค่ะลำตัวจะยาว
ช่วงเขาก็ดานเขาก็ใหญ่
แข้งขาของเขาดูหูกีบเล็บของเขาใหญ่มากเลยอะค่ะ7
แข้งขาก็ใหญ่
ปีหนูว่า7 ปีเขาก็เริ่มโตเต็มที่แล้วนะคะลุงรอ7 ปีก่อนก็ได้
โตเต็มที่เลยใครอยากได้ควายใหญ่ๆก็มาลองดูเนี่ย
ลองดูนี่ตัวนี้โอ้โหดาวก็ตัวใหญ่อยู่แล้วเนาะสายพันธุ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดาวซีพีใช่ไหมคะคุณลุง
จริง ใช่ แม่มันก็ใหญ่
คุณลุงคะลักษณะพ่อพันธุ์ที่ดีนี่จะต้องเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
มันต้องขาใหญ่หัวโหนก
ค่ะ
กระดานเขาใหญ่ๆ
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะคุณลุง
กระดานเขาใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย
อ๋ออย่างตรงนี้เขาเรียกว่ากระดานเขาเหรอคะคุณลุง
พอ กระดานเขามันโต
แต่เขาก็ใหญ่จริงๆเนี่ยเท่าฝ่ามือหนูเลย
ประมาณ 4 นิ้วนะประมาณอยู่นะผมได้4 นิ้ว
หัวโตกระดานเขาใหญ่แล้วก็
กระดานเขาใหญ่ลำตัวยาวๆ
ยังไงต่อคะคุณลุง
ก็ ธรรมชาติควายไทยเรามันต้องหางเขิน
หางเขินคือยังไงคะคุณลุงคือ
หางเขินหางสูงหน่อยไม่หางไม่ลากดิน
อ๋อก็คือสูงสูงสูงเลยข้อขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
หางสูงก็แค่ หัวเข่าแค่สูง
อืม ค่ะ
ควายไทยเราแท้ๆนะ
ค่ะอย่างดาวเนี่ยอยู่กับคุณลุงมาห้าปีเข้าปีที่6แล้ว
เข้าปีที่6เลยย่างปี
อนาคตของคุณลุงนี่จะเปลี่ยนสายพ่อพันธุ์บ้างไหมคะคุณลุง
จะเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนลูกว่าจะเปลี่ยนมันสักหน่อยว่างั้นเดี๋ยวเอาพ่อพันธุ์ใครสนใจเอาไปทำ
อืม
พ่อแทนใหม่ก็
อ๋อ
มาสนใจมาเอาได้
อ๋อคุณลุงเปิดราคาไว้ประมาณเท่าไหร่
เปิดว่า 40
40นะคะคุณใครสนใจก็มาดูดาวได้เลยค่ะ
มาดูดาวได้ถูกใจก็พูดถูกใจลดละอีก
มา นี่เห็นไหมคุณลุงใจดีมากเลยนะคะมาดูดาวได้นะคะดาวเลี้ยงง่ายมากเลยอ่ะอืม
เลี้ยงง่ายมันโอ้โหเลี้ยงคดีได้มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นที่ได้คดีเราเลี้ยงมานานแล้วก็อยากจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ดูมั่ง
อืมอ๋ออยากเปลี่ยนสายพันธุ์ดู
อยากเปลี่ยนสายพันธุ์ดูอยากจะดูเลือดอื่นมามั่ง
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยคุณลุงถ้าดาวออกไปอย่างเงี้ยคุณลุงคิดที่จะหาพ่อพันธุ์สายพันธุ์ไหนกลับมาแทนพ่อของ
ก็อยากจะได้พันธุ์ของที่ว่ามันอยู่จะไม่ต้องดูลักษณะมันจะเป็นพันธุ์ไหนเราก็ยังไม่แน่
อืม
เราไปดูลักษณะว่าพันธุ์ตัวใหญ่ๆเอาพันธุ์ที่เขาใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อคุณลุงคือเน้นความใหญ่โครงสร้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรเงี้ยความใหญ่เอาโครงสร้างใหญ่ลูก
อืมเพราะอะไรถึงเน้นโครงสร้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยคะคุณลุง
ก็ควายเดี๋ยวนี้มันมีควายตัวใหญ่ส่วนน้อยลูก
ค่ะ
มันหายากมีแต่ลูกอีสานหมด
อืม
ลูกอีสานมันก็มีป้อมๆตัวเล็กๆป้อมๆไปเงี้ย
ค่ะ อย่างคอกควายของคุณลุงเนี้ยคือส่วนมากจะเป็นควายพื้นบ้านของอุทัยทะ
ของอุทัยแท้ๆเลยควายเก่าสมัยก่อนสมัยไถนาแม่มันยังไถนาได้นะ
อืม
ลุงก็เลี้ยงมาตั้งก็โอ้โหนานลูกตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ถ่ายทอดกันมาเรื่อย
ค่ะ อืม
ก็เลี้ยงมาไม่ได้ทำอะไรเขาเลี้ยงก็ควาย
อย่างนี้เท่ากับว่าควายคอกควายของลุงกอบนี่คือเหมือนเป็นควายมรดกอย่างนี้เลยสิคะคุณลุง
ควายมรดกควายมรดก
คือแบบว่าสมัยรุ่นลุงยังวัยรุ่นวัยอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะสืบทอดกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็สืบทอดกันมาเลี้ยงม้าต่อมาเรื่อยเลี้ยงไม่เคยทิ้งควายเลย
อย่างนี้เท่ากับว่าเป็นควายพื้นบ้านแท้ๆเลย
ไม่เคย แท้ๆเลยพื้นบ้านแท้ๆควายเก่าเลยนะนอกจากนั้นที่เขามีกันว่าควายใหม่ๆเนี่ยเขาจะซื้อมาจากตลาดนัดนะแต่มันจะเป็นควายอีสานหรืออะไรไม่รู้แต่ลุงก็ไม่เคยเอาไปขายตลาดนัดนะทิ้งขายได้ที่บ้าน
โอ้โห อืม ค่ะ ค่ะ
มีตัวผู้ตัวเมียตัวตะกอขนาดไหนเขามาเขาดูเขาสวยเขาชมเขาสู้ราคาเขาก็เอา
อืม ค่ะแล้วอย่างเงี้ยคุณลุงคิดที่จะเอาควายอีสานเข้ามาไว้ในคอก
ไม่เข้ามาไม่เคยเอาเข้ามาไม่เอาเข้าแล้ว
ไม่ ทำไมอะคะควายระหว่างควายอีสาน
เพราะควายอีสานมันมาเอามาควายเรามันก็ค่อยขับค่อยขวิด
อืมยังเข้ากันไม่ได้
ไม่เข้ากันไม่ได้ลูกมาเลี้ยงลำบากก็ขวิดจะแข้งหลาก็หักไปอีกไปอะไรไหม
อ๋อ อ
เราก็กลัวเป็นแบบนั้นมันคอยจะขวิดจะขับ
ืม ค่ะ
จะซื้อตะกอมาทักตวงจะเอามาแตะไว้ทำพันธุ์จะไปดูสวยๆมาเนี่ยกลัวจะมาเลี้ยงลำบากจังเลย
ค่ะ
กลัวไอ้ผึกตัวมันจะขับ
ค่ะ
แต่ดาวมันคงไม่กันไหล
ระหว่างควายพื้นบ้านของอุทัยธานีกับควายโซนอีสานเนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงอะคะ
ควายอีสานมันตัวเล็กตัวสั้น
ค่ะ
ขาเล็ก รูปร่างมันก็เล็กให้โตไปก็อายุขนาดไหนมันก็ยังเล็กอยู่งั้นนะแต่มันไม่โตไปอย่างนี้ได้
อืม
ไม่ต้องโตสู้ควายอุทัยไม่ได้
ก็เท่ากับว่าควายอุทัยนี่คือโครงสร้างของเขาใหญ่แต่ดั้งแต่เดิม
แต่ดั้งแต่เดิมมาแล้วควายอุทัยอ่ะ
ก็คือตัวใหญ่ลำตัวหนาอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคุณลุง
ใช่
ดูจากสังเกตข้อของคุณลุงตอนนี้คุณลุงมีกี่แม่คะเนี่ยตอน
ตัวนี้มี6แม่เหลือ6 แม่
หกแม่ หกแม่แล้วได้มีการปล่อยจำหน่ายไปบ้างไหมคะคุณลุง
มีปล่อยไปจำหน่ายไปปีนี้ปล่อยไป10ตัว
คือเราอย่างเงี้ยถ้าจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์แล้วใช่ไหมเอาดาวออกไปอย่างนี้
ครับ
เอาสายพันธุ์อื่นเข้ามาอย่างเงี้ยคุณลุงจินตนาการไหมว่าโครงสร้างใหญ่แล้วได้ตัวใหญ่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณลุงเล็งสายพันธุ์ตัวไหนไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลุงสายพันธุ์
ก็ยังไม่ได้แอบไปดูเลยเนี่ยพอติดอันนี้เอามาก็ยังเอามาไม่ได้ถาไปดูนะก็ยังไม่ได้ไปดูของใคร
อ๋อ้ ค่ะแล้วได้ปรึกษาลูกบ้างไหมคะคุณลุงว่าลูกว่าต้องการเอาสายพันธุ์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาลูกลูกก็อยากจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่ จะเอาสายพันธุ์ได้ฝึกของที่เขาดังๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ไม่เอาลูกน้ำไม่เอาน้ำเชื้อมาผสม
ก็คือผสมจริงเลยใช่ไหมคะ
จะเอาพ่อดูซื้อพ่อเขามาลูกที่ตัวเขาผสมเทียมอ่ะ
ค่ะ
จะเป็นตัวไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเรายังไม่เจอ
ค่ะ
ที่เขาผสมเทียมบางคนเขาก็ต้องขาย
แสดงว่าข้อของคุณลุงนี่คือจะไม่เน้นการผสมเทียม
ไม่ได้มาสมเทียมเลย
คือจะผสมจริงหมดทุก
สมจริงตลอด
อืม
10 กว่าปี20 กว่าปีไม่เคยใช้หลอดไม่ใช่น้ำเชื้อหลอดเลย
ค่ะ เพราะอะไรอะคะคุณลุงทำ
เพราะว่าเนื้อเชื้อหลอดน่ะแถวบ้านมันเสียกันหลายเจ้าแล้วแม่มันเสียหมด
อืมเกิดจากอะไรอะคะ
แม่มันเสียหมดลูกตอนนี้มันเกิดจากไอ้มันได้มันผสมได้2 คอกหรือ3 คอกเห็นตามบ้านนี่นะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นมันหมันมันผสมไม่ติด
อืม
มันที่ได้ควายเพราะควายได้3 คอกใหญ่ๆสวยๆอย่างนั้นแล้วนะอย่างนั้นแล้วนะมันไปหมันเข้าเราที่ได้มันสิครับ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นนะมันที่ได้มัน นะผมก็กลัวมันจะหมันผมจะเอาลูกมันไว้นะถ้าผสมจริงแท้นะมันก็ได้6-7 ตัวแล้วนะ
อืมคุณลุงก็เลยคิดว่าผสมจริงดีกว่า
ผสมจริงดีกว่าใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะเขาจะว่าดียังไงผมไม่รู้
ค่ะ
มันดีจริงผสมเทียมมันได้2 ตัว3 ตัวแต่นี่มันเสียแม่ลูก
อืม
มันเสียแม่เราก็เสียดายแม่มันแม่มันมีลูกเป็นสิบสิบตัวนะ
คุณลุงคะอันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอีกหนึ่งตัวนะ
แม่พันธุ์ไอ้คอกนี่เลยไม่ได้ซื้อจากไหนมาเลยมันลูกของอีตัวใหญ่หน่อย
อ๋อก็คือออกจากลูกของลูกอีกมาได้ตามสเต็ปอืม
มาอีกทีนึง เลี้ยงทีแรกมันเหลืออยู่แม่เดียวแม่เก่าแม่แก่ก็เลี้ยงทิ้งไว้ทีนี้มันก็ได้ลูกได้หลานเรื่อยมา
ตอนนั้นหนูมาก็ยังเจอแม่สร้อยอยู่เลย
ยังเจอแม่สร้อยมันอยู่หลายปีเลยตัวเนี้ย
เขาส่งลูกดีใช่ไหมคะคุณลุง
ต้องให้ลูกให้ดีลูกโอ้โหลูกราคาดีทุกตัวเลยตัวเนี้ย
อ๋อลูก โอ้ดูนะคะตัว
ลูกพันธุ์มันไปดังตัวเนี่ยตัวเป็นล้าน2 ล้านในลูกมันนะ
โอ้
เขาซื้อไปทางอีสานเนี่ยนะเขาซื้อจากในขายให้เจ้าไปเจ้าเขาพระแหวงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันลูกแม่มันชื่อน้ำ
อืม
ลูกของไอ้ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมขายมันไปมันออกลูกตายโมโหของลูกมันนี่ซ้ำเพื่อให้หลาน
อืม
มันเสียงว่ามันไปเขาว่ามันไปตัวเป็นล้านล้าน2 ล้านนะ
ตัวเนี้ยเหรอคะลูกของแม่สร้อยอะ
ครับลูกมันนะ ลูกของแม่สร้อยอ่ะ
แล้วตอนนี้คือลูกของเขานี่ก็คือออกมาทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยเหรอคะคุณลุง
ทุกปีทุกปีทุกปีละตัว
โอ้
ได้ปีละตัวนี่มันก็ทองแก้วแล้วนะก็ตวงปีนี้มันจะห่างหน่อยเนี่ยธรรมดามันได้นองแล้วเนี่ยพี่มันโตขนาดนั้นนะมันได้นองแล้วปีนี้มันเนิ่น มันจะ3 ปี 2 ตัวปีเนี้ย
อ๋อก็คือเหมือนแบบเคยอ๋อ
สงสัยมันจะเป็นแบบมันเคยอย่างนั้น อยู่ๆมันก็มาปีละตัวเลย
ค่ะ
อยู่ๆมันก็มา3 ปี 2 ตัว
แสดงว่าเขาก็ยัง
อย่างอีพวกนี้เนี่ยมันปีละตัวหมด
อืม
มีขั้นในตัวนี้นะผมกลัวมันจะเป็นหมันมันก็ไม่หมันนักนะมันติดแล้วมันทับผ่านแล้ว
อืม
มันได้2-3 เดือนแล้วมันทองแล้วมั้งนะทองอ่อนๆแล้ว
โอ้ 2-3 เดือนนี้ก็น่าจะท้องแล้วเพราะเกิน 45 วันแล้ว
ทอง3 เดือนแล้วว่ามันไม่เป็นสัตว์เลยถ้างั้นมันเป็นสัตว์เรื่อยทำไม่ทองอ่ะ
แต่หนูว่าเขาอาจจะแบบว่าเป็นสัตว์หรือเปล่าแต่เราอาจจะยังไม่รู้เขาหรือเปล่าคะคุณลุงเราปล่อยตามฝูงหรือว่า
มันจะรู้เองตัวผู้เรามี
เอออ๋อ
มันจะรู้กลิ่นรู้อะไรของมันจะรู้ไอ้นี่เป็นสัตว์มันจะคลอมันจะพัน
ค่ะ
จ้อง
อืม
จะปีนจะอะไรอย่างเดียว
ลุงเอามาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยคือไล่ตาม step อย่างเงี้ยคุณลุงมองยังไงอะคะว่าเราควรเก็บมาเป็นแม่พันธุ์ของคอกเราอย่างเงี้ย
มันใหญ่ดี
ใหญ่
มันใหญ่มันสูงมันยาว ก็ขามันก็ดี
อืม ก็คือได้ความสูงความใหญ่ความยาว
ความสูงความยาวสูงก็50เนี่ย
อ๋อตัวเนี้ยเหรอคะ
ผมได้ 50 กว่า
อื
แล้วมันยาว
ม แต่ยาวจริงเลยนะคะ
มันยาวมันอะไรดีโคนหางมันดีแข้งขาโคนหลังโคนหน้า
อืม
มันดีทั้งงานลูก
ค่ะแต่ลำตัวของเขายาวมากเลยอะค่ะหน้าตาของเขาก็สวยแต่ขนเขายาวมากเลยนะคะคุณลุง
ลำตัวยาวยาวอย่างก้อยเปี่ยวงั้นเนี่ย ขนยาวลูกไม่รู้ไปไงมันขนมันยาวงี้เอง
เหรอคะอ๋อมันยาวมาตั้งแต่เกิดแล้วใช่ไหมคะ
ก็เกิดมันอยู่อย่างเงี้ยนะมันขนมันอยู่อย่างเงี้ยมันเนี่ย
อ๋อ ใช่นะ
บางคนเขาว่าลูกผสมไม่ใช่แล้ว
ผสมนี้คือผสม
บางคน ผสมแบบอินเดียอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่มูล่าเพื่ออะไรเงี้ยนะ
อ๋อมูล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่มูล่า
ไม่ใช่มูล่าอินเดียก็ไม่ใช่มันไถควายบ้านของเราเองก็ประทับ้พ่อไถอย่างเงี้ยแม่มันก็ไถนะแม่มันก็
เป็นควายบ้านของเราเอง โอ ค่ะ เออแต่แปลกมากเลยนะคะขนเขายาวมากเลย
ขนเขายาวเหมือนลูกผสมใครเห็นก็มาว่าลูกผสมแต่ไม่ใช่
อื มไม่ใช่เลยเนาะเป็นควายพื้นบ้านที่แท้
ถ้าผสมมันจะไม่มีจุดอย่างนี้มันจะไม่มีคาดนี่มันก็มีมั่งแต่มันเงาเงาเนี่ยมันจะมีจุดอย่างนี้ถ้าลูกผสมมันจะไม่มีจุดนี่
อ๋อก็คือ
จุดแก้ม
ถ้าผสมมูล่าคือจะไม่มีจุด
จะไม่มีจุดแก้ม
จะไม่มีจุดตรงแก้มตรงอะไรอย่างนี้เหรอคะคุณลุงอืมแต่ถุงเท้าเขา
จะไม่มี ข้อง เท้าก็ขาว
อ่า โหแต่อันนี้คือลูกของเขาใช่ไหมคะคุณลุง
ลูกของเขาลูก
อ๋อลูกของแม่สร้อย
ลูกของแม่สร้อย
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะเพศเมียด้วย
ตัวพี่มันขายไปตัวผู้
อ่า โอ้ตัวนี้เขาก็สวยอะอันนี้กี่ปีแล้วคะคุณลุง
อันนี้ขวบกว่า
อ๋อ
ขวบถ้าเดือน2 เดือนนั่นน่ะ
โอ้ยเขาโชว์มากเลยแล้วเนี่ยโชว์เพศมากเลยอะดูสิ ชื่ออะไรคะคุณลุงตัวนี้
ตัวนี้ชื่อแซบ
แซบโอ้ แม่สร้อยแม่ลูกแซบอืม
เด็กๆมันชื่อมันอย่างนั้นเอาอย่างนั้น
เออตัวนี้มีคนมาให้ราคาไหมคะคุณลุงตัวนี้
ปู่ มีคนมาให้ราคาให้200,000เมื่อนั้นมาให้200,000ทิ้งเนี่ยเมื่อต้นปีเนี่ย
โอ้ลูกของแม่สร้อยนี่ก็คือเท่ากับว่าส่งลูกดีทุกตัวเลยนะคะเนี่ยดูดิโห
ลูกของแม่ต้อยแต่ลุงไม่ให้เขา
แสดงว่าเขาส่งลูกตัวลักษณะลูกเขานี่ตัวใหญ่เกือบทุกตัวเลย
ตัวใหญ่ทุกตัวเลยมันตัวว่าไม่ว่าตัวผู้ตัวเมียตัวใหญ่ทุกตัวเลย
อย่างนี้ก็อยู่กับคุณลุงยาวๆไปเลยสิคะเนี่ย
โอ้อยู่มานานแล้วเนี่ยหลายปีอยู่สงสัยต้องถ้ามันมีลูกก็ต้องอยู่กับเราไปเรื่อย
แม่สร้อยนี่กี่ปีแล้วอะคะคุณลุง
ๆตก8 ปีแล้วมั้งนะ
โอ้ยังอยู่ได้เขาสามารถมีลูกไปได้ตั้งอีกตั้งครึ่งหนึ่งแล้วควายมันสามารถมีลูกได้ทั้งหมดกี่ปีคะลุง14
อยู่ 8ปีแล้วนะ
15 ปีป่ะคะหรือว่า
คงจะเป็นแบบนั้นนั่นมันเคยมันก็อย่าง15มันตัวถึง17 ปีอ่ะมันเคยเลี้ยงหมาตายนะ
โอ้โห ค่ะ
เลี้ยงหมาจนมันตายอ่ะ
โอ้อย่างนี้ควายเท่ากับว่าลงทุนครั้งเดียวนี่คือสามารถกินระยะเวลายาวเลย
โอ้โหใครมีแม่เดียวแล้วก็ลงเลี้ยงไปเหอะหาที่อยู่ไม่ได้ทำไมขายเลย10 ปีเนี่ย
ใช่ค่ะโห
หาที่อยู่ไม่ได้ 10 ปีทำไมขายเลยนะ
นะก็เป็น
นี่ลุงขายไปไม่ได้ใช่น้อยนะขายไปตก20 กว่าตัวแล้วมั้งนะขายมาเรื่อยตัวผู้นะลูกอีตัวโน้นมั่งลูกอีตัวนี้มั่งมันหลายตัวนะเราก็เลี้ยงมันไม่ไหวเราก็ต้องขาย
จากเมื่อก่อนตอนนั้นที่หนูมานี่ตอนนั้นของคุณลุงมีกี่แม่นะคะคุณลุง
ลูกมี7แม่ลูก
แล้วตอนนี้คะคุณลุง
ตอนนี้เหลือ6แม่
อ๋อ
ขายไปแม่ง
อืม
มันสู้ควายในฝูง
อืมก็เลยเอาขายไป
เราออกไป
โหแต่6 ตัวนี่หนูว่าก็กำลัง
พอก็เลี้ยงพอ6ตัวก็ปีก็ได้6ตัว6ตัวทุกปีไป เนี่ยก็ได้มา6ตัวปีนี้
แต่ถ้าเราไม่ขายมันก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะจาก6 เป็น 12อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ขายมันก็มากไปต่อวันนี้เราซื้อเขามาเห็น้เขามาสวยเราก็ขอแบ่งเราให้ราคาตัวละแสน
โอ นี่
2 แสนไม่ขายไงก็ต้องขายไปมั่ง
เนาะเพราะว่าคนเขาอยากเลี้ยงเนาะ
ถ้าบางคนเขานิยมเขาชอบมันก็
อยากเลี้ยงนิยมชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวแม่สร้อยนี่มีคนมาให้ราคาบ้างไหมคะคุณลุงตัวนี้
ให้เขาไปก่อเพื่อก่อไป นี่ตอนนั้นเขามันมาให้30ทิ้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ปล่อย
อ๋อ
ตอนลูกไอ้ตัวผู้นะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ปล่อย
หนูตัวนี้เขา
ก็เอาไว้ปล่อยให้เท่าไหร่ก็ไม่ปล่อยว่างั้นก็ควายเก่าๆเลี้ยงไว้มันเลี้ยงรู้ถิ่นรู้ทางไม่ต้องไปดู
อืม เนาะ
เราไล่ไปแล้วก็ไปปล่อยอย่างเงี้ยจนเย็นเดี๋ยวมันก็มาบ้านเองเราก็นอนเล่นอยู่บ้านเนี่ยปล่อยไปในทุ่งมันไม่รอดไปไหนได้ครับ
เหมือนเขารู้ชีวิตประจำวันของเขาว่าต้องทำยังไงบ้าง
มันรู้ว่าไอ้เปี่ยวจะขึ้นหน้ากลับบ้านตอนเย็นน่ะ
โอ้ฉลาดมากเลยนะคะเนี่ย
ขึ้นหน้างับงับเดินมากินน้ำในบ้านเข้าคอก
ค่ะ เหมือนว่าในชีวิตของเขาประจำวันจะต้องทำยังไงบ้างเหมือนคนเลยเนาะคุณลุงเนาะ
คงจะเป็นแบบนั้นนะลักษณะเขานะ
เออ ใช่ค่ะคือจะต้องแบบเวลาไหนเอาไปหาอาหารกินอะไรอย่างเงี้ยเข้าบ้านเข้า
เนี่ยถึงเวลาทิ้งหญ้าทิ้งฟางมันก็ยืนชะเง้อเราเนี่ยเรานอนอยู่โน่นอ่ะมันก็เราก็รู้มันชะเง้อเมื่อไหร่จะให้เอาฟางมาให้มันเอาหญ้ามาให้มัน
เออ ค่ะ
มันรู้จนขนาดนั้นนะแล้ว
โอ้ควายฉลาดจะตายลุงควายไม่เหมือน
เนี่ยเวลามันลงน้ำลงท่านะมันขึ้นบึ้มบึ้มบึ้มมานะเราก็ยืนถือหางพวนอย่างกับลูกเนี่ยถือหางพวนไว้เรียกมาไอ้ซ้อยซ้อยมาที่มันก็เดินมาให้คล้องพับพับพับ
ค่ะ โอ้
คล้องทุกตัวเนี่ยทุกเปียวเนี่ยทุกตัวตัวโน้นตัวไหนก็ช่างเถอะทุกตัว
น่ารักจังเลย แสดงว่าควายของคุณลุงนี่เชื่องมากเลยนะคะ
เรื่องไม่ต้องไปไล่ตูด
อื
ไม่ต้องไปเดินไล่มาแรงมาอะไรเอาไม้ตีมาเล่นทุกตัว
คือแค่เรียกของเขาเขาก็มา
เรียกเอามาถือหางพวนเชือกติดต่ออย่างเดียว ผมจะเปลี่ยนที่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าจะเปลี่ยนที่ไปอยู่อย่างโน้นนะเรียกไม่ไปต้องเอาไปคล้องไว้สักทีก่อน
ค่ะ อืม
แล้ววันหลังจะเรียกไป
อ๋อแสดงว่าเขาไม่ชินนะสิคะ
ไม่ชินเขาไม่รู้ว่าเคยอยู่ตรงนี้นะจะให้มันไปอยู่ตรงโน้นมันก็ผิดไป
ใช่ค่ะ อืม
มันก็เขาก็ไม่ไป
นี่นะคะลักษณะควายไทยตาแต้มแก้มจ้ำครบหมดเลยใช่ไหมคะ
ครบหมด
ดูหน้าผากอย่างนี้เขาเรียกว่าเขาอะไรนะคะคุณลุงเขาแบบนี้
เขาหินอย่างเงี้ยเขาหินไม่ใช่เขาเครือเขาเครือมันจะยาวเรื่อย
อืม
ควายลุงเนี่ยเป็นเขาหินแต่อยู่อย่างนี้เนี่ยกระทั่งตายนะมั้งเนี่ยแต่อยู่แค่นี้นะจะไม่ยาวไปไงแล้ว
เหรอคะ
จะไม่ยาวจะเป็นบ่งไปไงไม่ไปก็เห็นมันอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้เนี่ย10 กว่า เนี่ย7 ปี 8 ปีมันก็อยู่อย่างนี้ในอีตัวโน้นแม่มันก็อยู่แค่นั้นนะก็อยู่ยังไง20 ปี 30 ปีมันก็อยู่มันอยู่อย่างนั้นนะมันก็ไม่เห็นไปไงอ่ะ
คุณลุงคะแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าเขาหินนะคะ
เขาหินมันสั้น
อ๋อโอ้
มันไม่ยาว มันตัวมันเองมันไม่ทำอายุมันให้ตัวมันเองแก่
อืม
นี่อายุมันก็หลายตัวแม่มันก็อายุก็หลายนะต้อง10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
มันก็ยังทำตัวเขาไม่ยาวไง
อื
คือเขามันจะพอดีของมันอย่างก็ควายรุ่นอยู่งั้น
ม อ๋อคือเขาหินนี่ก็คือเหมือนลักษณะคือไม่ยอมแก่
ไม่ยอมแก่ไม่ยอมแก่
อ๋อก็คือเขาจะไม่เจริญเติบโตไป
เขาจะไม่เจริญขึ้นไปเขาจะอยู่เขาแค่นี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เขาจะไม่ยาวไปไงแหละถ้าโตมาขนาดนี้แล้วก็
หนูก็เพิ่งเคยได้เห็นว่าเขาเป็นเขาหิน
ถ้าบางตัวมันจะยาวออกข้างของแขนนี่มันยาวไปเรื่อยแต่ตัวเล็กหน่อยเดียวเขายาว
อ๋อแต่บาง อ๋อ ใช่ใช่ใช่บางทีหนูเห็นเขาควายบางทีหูใหญ่ยาวมากเออ
ใหญ่อย่างนั้นเนี่ยแต่ตัวหน่อยเดียว
อ่า
เขายาวเรื่อย
อ๋อนี่เขาหินนะคะเป็นแบบนี้นี่เองหนูก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเขาหิน
เขาหิน เขาหิน
อืมคุณลุงนี่กูรูมากเลยเซียนมากเลยเซียนควายเลยนะคะเนี่ย
ขอให้เขายาวมันไปอีกอย่างนี่มันเชื่องมันไม่น่ารักถ้ามีตะพายมันจะเชื่องกว่านี้นะเราไม่เคยตั้งแต่เล็กก็น้อยไม่เคยเจาะมัน
เออแต่มันไม่ค่อยมีรอยหยักเลยนะคะคุณลุงเนี่ย
มันก็ไม่เคยมีอยากมันขึ้นมันยักต้นไม้ถูต้นไม้ถูอะไรของมันนะมั้ง
อื มนิ่งจริงๆเลยอ่ะแต่หน้าตาลูกครึ่งคล้ายๆลูกครึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ค่อยถูค่อยคันเลย คล้ายลูกครึ่งแต่ไม่ใช่
ใช่ค่ะแต่ตัวลำตัวเขาหนาจริงความหนาได้อะไรได้เป็นควายเหล่าของอุทัยเหมือนกัน
ตัวเขาหนาทั้งหนาทั้งตัว ของเราไทยเลยแท้ๆเลยนะ
โอ้แต่อ๋อแต่ขนเขาเหมือนเป็น
ขนเหมือนกันขนยาวขนอะไรเหมือนกันนะ
ขนเหมือนกับแม่สร้อยเลยอ่ะ
เหมือนกันนะแม่ต้อยเหมือนกันขนจะยาวอย่างนี้นะ
คือขนจะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้เหมือนเขาเตี้ยกว่าแม่สร้อยหรือเปล่า
เตี้ยกว่า
อ๋อเตี้ยกว่าแต่
สูงแล้ว140 กว่าไม่
ใช่แต่เขา สมบูรณ์คืออ้วน
มันอ่างกว่าอ้วนกว่า
คือลักษณะเด่นของควายของคุณลุงคือยังไงอะคะข้อของคุณลุงอะค่ะ
มันเป็นควายไทยแท้ๆไงถือว่าเป็นควายไทยแท้ๆพันธุ์ใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
ควายพันธุ์ใหญ่
ค่ะ
พันธุ์กลางมีอีกพันธุ์ใหญ่ พันธุ์เล็กมีอีกลูกอีสานนะพันธุ์เล็ก
ค่ะ ค่ะ
ลูกอีสานพันธุ์เล็กเดี๋ยวนี้เขาถึงเอาควายอุทัยไปนิยมแพร่พันธุ์ทางอีสาน
ถ้าคนมาให้สนใจแบบว่าให้ราคาแรงๆคุณลุงปล่อยไหมคะเนี่ย
ไม่ปล่อยครับ
ไม่ปล่อยยังไงก็ไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
ไม่ก็ไม่ปล่อยคือ ให้สัก400,000 500,000เป็นล้านก็ยังไม่ปล่อย